ครับ <coughs> เดี๋ยวเฮามาถ่ายคลิปเข้าป่า หาไอ้นั่นน่ะ ส้มป่อย ผักมัน ผักส้มป่อย ไปเข้ายาครับ เฮามาถ่าย ไปเซาะหายำก่อน แต่ก่อนมันมี ปุ้นเป๋นถ้ำ ถ้ำงูเหลือม เดี๋ยวเฮาเข้าไปยำปุ้น ฮูมันบนปุ้น ฮูงูเหลือม เป๋นป่า ป่าทึบ เป๋นป่า เป๋นป่า ดักปี้ดักปิง ก่อนเกยเอานี่ มันขึ้นต้นสัก ไอ้ส้มป่อยอะ มันขึ้นต้นสักนี่ล่ะ ส้มป่อย ส้มป่อย นี่ ก่อนขึ้นนี่แหละ นี่ดู โอ้ มาทันขอ ยังไม่มีหน่วย ไม่มีลูก เอ้ยครับ ก่อนมาอยู่แถวหมู่นี้แล้วนะ นี่ หัวเคียมันจะต๋ายไปยะ ผมจ๋ำได้ว่ามันอยู่โก้งนี่หมู่นี้แล้ว เคียส้มป่อย เอ๊ะ บ่มีว่ะ นี่ก็ มันเป๋นเถาวัลย์นี่ โอ้ เนี่ย บนนี่นี่ บ่มีผัก ผักหรือว่าเมล็ดมัน โอ้ เออ บ่ฮู้ มันผักเหนือเลย ผักมันดิบอยู่ มีบ่เยอะ มันขึ้นต้นไม้แถวนี้เหรอ อันนี้ อันนั้น ไม้จี้ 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 เขาเอิ้นหลัวพระเจ้า ฟืนพระเจ้า ยำทั้งเพลง มีแต่อัน เอามาตันขอว่ะ เคี้ยมาตันขอแล้วเฮ้ย มีเคี้ยส้มป่อยว่ะ เครือเถาวัลย์ เถาส้มป่อย บ่มีเหรอ นี่แต่เถาวัลย์ว่ะ ไอ้เถาไอ้อันนั้น มาตันขอ มาทันขอ ส้มป่อยไม่มี อุ้ย มียุงด้วยนี่ มันมียุงด้วย บ่มีครับ ไปอยู่ดูตางใน <coughs> เห็ดก็ออกนี่ แถวเนี่ย ก่อนเขามาเทาะกัน เห็ดตับเต่า บ้านผมเรียกเห็ดห่า ทางใต้เขาเรียกเห็ดตับเต่า นี่บ่มีครับ ไม่มีเห็ด บ่ใจ้หน้ามันเตี้ย ถึงหน้ามันออกเตี้ย มันไม่ถึงหน้าของมันออก มันก็ไม่ออก มีแต่ต้นจี่ ต้นอันนั้นบ่มีว่ะ ส้มป่อย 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 โอ้ ยุงเยอะ วองวองแวงแวง ก่อนมันออก มันมีตังนี้นะ เถาส้มป่อยเนี่ย นี่มันบ่มีครับ ใบมันย่อยๆ นี่ ใบย่อยๆ เถาส้มป่อย เอ้ย ก็นี่ บ่มีครับ เฮ้ย บ่มีเม็ด ไม่มีเม็ด ไม่มีเมล็ดพันธุ์มัน ไปปุ้น ไปดูปุ้น นี่มันเคียหนามหันแล้วนี่ หนามหัน หนามหัน มันจะเคียส้มป่อย <coughs> ทางลงรกนะครับ ไปเอาไปถ้ำงูเหลือมเนี่ย ถ้ำบนนี่นี่ ถ้ำงูเหลือม ย่ำก่อน เป็นป่ายุบเสียนั่น เป็นป่ายุบซะแล้ว ตอไม้ ตอไม้ ตัดบ่ขาด เจอก้อนหิน ถ้ำงูเหลือมนะ รูมันลงหั้น งูจงอางก็มี งูจงอาง อิดครับ ขึ้นผา เฮ้ย หนามหัน โอ้ย ไปขึ้นทางไหนอีก ยุง ครับ ต้องเข้าป่า เขาว่า เนยขึ้นผาเนี่ย บ่ให้มันลงไปแล้วนี่ ครับ หลังผา มันเป๋นรูลง มันมีทาง มันมีทางไป รอยไก่ป่านี่ เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเต้าอี้ก่อนเด้อครับ ช่วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามผมเจม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย